มนุษย์อันเนี้ยสุดยอด ดีที่สุดก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า เลวร้ายที่สุดก็เบียดเบียนกัน เอารัดเอาเปรียบกัน นะ เอาตั้งใจเน้อ จะได้อนุโมทนาให้พร นะการอนุโมทนาให้พร นะเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีๆ นะเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีย้ำเตือน นะความรู้สึกหรือความโชคดี นะของท่านทั้งหลายนะโชคดีที่ได้เกิดมานะเป็นคนไทย นะโชคดีที่ได้เกิดมาแล้วได้ทำบุญสุนทรทานการกุศลโชคดี นะที่ตื่นขึ้นมาแล้วยังหายใจอิ่มปากอิ่มท้อง โชคดีนะที่ตื่นลุกขึ้นมาแล้วยังได้เตือนตนของตนว่าชีวิตของเรา อนิจจาเจือแทรกอยู่ไม่แน่ไม่เที่ยงมีอยู่คู่กับความเป็นชีวิตนะโชคดีที่เราตื่นขึ้นมาแล้วนะยังได้มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น นะโชคดีนะที่เรายังมีสมบัติพัสถานพอที่จะครอบครองนะพอที่จะทำความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมาโชคดีนะที่เรายังมีอาหารอันหลากหลาย นะให้ได้เลี้ยงชีวิตโชคดีที่เรายังมีน้ำสะอาดให้ดื่มนะโชคดีที่เรายังมีนะพ่อแม่ นะแนะนำพร่ำเตือนบอกสอนนะโชคดีที่เรายังได้ นะเรียนรู้นะจากโลกนี้นะได้เรียนหนังสือได้อ่านหนังสือได้นะเที่ยวไปในโลกกว้างนะโชคดีนะที่เราได้บวชเป็นพระโชคดีที่เราได้บวชเป็นชีนะโชคดีที่เราได้เชื่อฟังคำของครูบาอาจารย์นะโชคดีที่เรายังได้ประพฤติปฏิบัติตนนะถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนนะโชคดีที่เรายังได้หล่อหลอมตนเองนะจากความลำบากยากจนนะจากความอดทนจากความอดกลั้นจากความอดออมนะโชคดีที่เราได้ฟันฝ่าอุปสรรคของชีวิตนะมาได้ครึ่งทางครึ่งค่อนทางแล้วนะโชคดีที่เรายังได้นำสติปัญญานะมาคุ้มครองมารักษาตนนะธัมโม สุจินโนสุขมาวหาตินะบุคคลผู้มีธรรมะประพฤติดีแล้วนะบุคคลผู้ประพฤติตนดีงามแล้วนะบุคคลนั้นหาความสุขได้ง่าย นี่คือความโชคดีนะที่นะมูลค่าทรัพย์มากเท่าใดก็ตามนะไม่สามารถที่จะแลกซื้อแลกหาได้นะการประพฤติอยู่ในธรรมะการประพฤติตนอยู่ในธรรมะการประพฤติตน อยู่ในคำสอนของบัณฑิตนักปราชญ์ย่อมพาให้ตนเห็นธรรมะย่อมพาให้ตนได้พึ่งพาอาศัยธรรมะ นะเหมือนเรานะใช้ยาถูกกับโรคนั่นแหละนะถ้าเราป่วยไข้ขึ้นมาไม่สบายขึ้นมานะต้องรักษานะโรคภัยนั่นนะด้วยยานะที่มันถูกขนาดที่มันได้ขนาดนะที่มันตรงนะเช่นนั้นเราก็จะเห็นคุณค่าของยานะว่ายานี้ดีเหลือเกินนะกินแล้วหายจากโรคภัยรักษาแล้วหายจากโรคภัยไข้เจ็บนะธรรมะของพระพุทธเจ้าความโชคดีที่พระพุทธเจ้านำมาแจกจ่ายนั้นดีเหลือเกิน นะเรารับไว้แล้วเรารับเข้ามาแล้วนะได้ความสุขใจได้ความสบายใจได้สร้างความสุขโชคดีได้หล่อหลอมนะชีวิตของตนเมื่อเราอยู่ลำพังตัวเราอยู่อย่างสงบสงัดวิเวกก็ดีนะเราจะได้ค้นหาตัวเองจริงๆนะเมื่อเราไปผ่านพบปะผู้คนนะอยู่ด้วยกันมากมายหลายรูปนะถ้าเป็นพระถ้าเป็นชีก็หลายท่านถ้าเป็นโยมนั่นก็หลายเรื่องหลายราวนะในแต่ละวันในแต่ละวันนั้นเราก็มองเห็นความโชคดี มองเห็นความโชคดีมองเห็นธรรมะว่าดีเหมือนกันนะการได้อยู่ในแวดล้อมผู้คนหลายคนเนี่ยเราได้เรียนรู้นะเราได้เห็นสัจธรรมจากใจของคนนะเราได้เห็นนะขันธสันดานนิสัยอุปนิสัยนะจากคนทั้งหลายนะคนที่เราเคยรู้จักสักวันอาจจะแปลเปลี่ยนไปนะคนที่เรารักสักวันอาจจะนะเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งนะคนที่นะเราไว้เนื้อเชื่อใจนะสักวันหนึ่งเขาอาจจะสร้างนะความเจ็บมาคืนให้กับเรานะคนที่เรานะเมตตาหวังดีหวังอนุเคราะห์สงเคราะห์ก็นะเขาก็ยังมีความดิบดื้ออยู่นะกับเราอย่างนี้อันนี้คือการได้อยู่ด้วยหลายคนมันเป็นสัจธรรมนะมันเห็นสัจจะคือความจริงนะจากใจของผู้คนทั้งหลาย นะฉะนั้นเหตุที่ว่าเราโชคดีนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะก็ทำให้เราได้คิดดีๆนะได้พูดดีๆได้ทำดีๆนะได้มีการแนะนำพร่ำเตือนบอกสอนแก่ตนนะได้พึ่งตนได้นะเป็นผู้คุ้มครองรักษากฎรักษาระเบียบที่ดีงามนะอย่างนี้อันนี้ก็คือลักษณะของบัณฑิตที่เราควรคบหานะบัณฑิตนักปราชญ์นั้นท่านให้เราทำดีท่านให้เราพูดดีท่านให้เราคิดดีนะท่านให้เราประพฤติปฏิบัติดีงามนะท่านให้เราฝึกนิสัยอุปนิสัยที่ดีที่งามนะอยู่ด้วยความนะ ดีของศีลธรรมนะอยู่ด้วยความยุติของธรรมทั้งหลายอยู่ด้วยความสุขในธรรมะทั้งหลายนะอยู่ด้วยความที่มีอารมณ์อัน ดีสดใสแจ่มใส นะแต่ละวันแต่ละวันนะถ้าเราทำได้อย่างนี้ถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้อย่างนี้นะก็ชื่อว่า นะเป็นผู้สร้างความสุขโชคดีนะสร้างชะตาสร้างวาสนานะสร้างโชคนะชะตาชีวิตให้แก่ตนของตนเองนะอันนี้คือความที่เราประพฤติปฏิบัติเป็นปฏิปทานะของความสุขนะถ้าเป็นพระภิกษุสามเณรนะก็เป็นอัญญา นิพพานปฏิปทานะคือเป็นปฏิปทาหรือทางดำเนินทางประพฤติทางปฏิบัติที่ตรงต่อนะการรู้จักหน้าตาของความทุกข์การจัดการความทุกข์การดับระงับความทุกข์ทั้งหลายนะอย่างนั้นท่านว่าอัญญานิพพานะคามนังนะก็คือหนทางของการทำนะทุกข์ทั้งหลายให้ถึงที่สุดนั่นก็คือไม่ต้องเป็นทุกข์อีกมัน ประมาณนั้นนะถ้าทำทุกข์ไม่ถึงที่สุดแล้วก็ไม่ต้องเป็นทุกข์อีกต่อไปนะเหมือนเราทำอาหารเนี่ยนะเหมือนอาหารสำรับหนึ่ง นะมันต้องมีรสชาติหลายอันนะต้องมีวัตถุดิบเครื่องปรุงหลายอัน นะก็เอามารวมกัน นะตอนที่เราปรุงอยู่นั้นนะตอนที่เราอยู่ในครัวนะอาหารทุกอย่างเนี่ยก็จะต้องปรุงหลายอันนะทั้งเครื่องปรุงเครื่องนะ แต่งกลิ่นด้วยนะเครื่องที่ทำให้มันนะมีรสชาติดีด้วยนะแต่เมื่อตักนะเมื่อตักเมื่อเป็นอาหารแล้วนะมันก็ไม่ต้องไปนั่งปรุงอีกนะเมื่อสำเร็จตักใส่ถ้วยใส่จานแล้วดีละนะไม่ต้องไปปรุงอีกละเพราะมันใช้ได้ละนะอย่างนี้เหมือนกันนะตอนที่เราท่านทั้งหลายยังคลุกเคล้าอยู่นะก็ทุกข์บ้างสุขบ้างสบายใจบ้างไม่สบายใจบ้าง นะดีใจบ้างเสียใจบ้างอย่างนี้ นะเหมือนกับตอนที่เราทำอาหารนะกระพุกกระเพากระพุกกระเพานะชักหน้าชักหลังวิ่งหน้าวิ่งหลังนะคว้าหน้าคว้าหลังนะกว่าจะได้อาหารนะมาชนิดหนึ่งนั่นนะมันก็วุ่นอยู่ตอนนั้นแต่พอเราปรุงแล้วเสร็จนะชิมแล้วใช้ได้แล้วก็ตักใส่ถ้วยนะใส่ชามนะเสร็จแล้วก็ขึ้นโต๊ะวางตั้งวงนะตอนนั้นไม่ต้องไปปรุงละนะหน้าที่เราก็พ้นนะจากความนะคลุกคลิกวุ่นวายการปรุงอาหารนะก็มานั่งกินให้อิ่มหนำสำราญนะเนี่ยชีวิตของเราท่านทั้งหลายก็เป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นนะเมื่อขณะที่เราเป็นปุถุชนคนนะเช่นเราอยู่นะก็สาวหน้าสาวหลังหมดเลยนะขวาหน้าขวาหลังซ้ายขวาหน้าหลังทุกอย่างนะวิ่งโดยรอบแต่ละวันแต่ละวันแต่เมื่อใดนะเราถึง นะความสุขเต็มที่แล้วเมื่อนั้นก็ไม่ต้องมานะวุ่นวะวุ่นวายกับการทำบุญอีกนะอันนี้ฝนตกก็นะมาแดดออกก็มาเพราะคิดว่าไม่ได้นะบุญของเรายังไม่มากพอนะเรามีเวลาเรามีนะโอกาสเรามีสุขภาพเรามีใจเรามีศรัทธานะเรามีเหตุนะให้คิดถึงการบุญการกุศลรีบเลยนะรีบทำเลยรีบหล่อรีบหลอมนะในตนของตนนี่นะโลกนี้มันเป็นเบ้าหลอมนะสำหรับให้เราแข็งแกร่งให้เราเข้มแข็งให้เราได้เรียนรู้นะชีวิตของเราวันหนึ่งวันหนึ่งลุกตื่นขึ้นมานะถือเป็นความสุขโชคดีที่สุดเลยนะอันนี้ถ้าท่านทั้งหลายคิดพิจารณาอย่างนี้นะท่านจะอยู่อย่างสุขฉ่ำนะท่านจะอยู่อย่างสบายสบายนะในแต่ละวันในแต่ละวันนะโลกก็ไม่บอบช้ำธรรมะก็ไม่เสียหายนะถ้าทำได้อย่างนี้นะ วางตนวางตัวสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างจิตสร้างใจสร้างบุญญาบารมีในตนของตนได้อย่างนี้สุดยอดนะเป็นบุคคลที่สุดเลยนะเป็นบุคคลที่สุดยอดจริงๆโลกไม่บอบช้ำ ธรรมะไม่เศร้าหมองโลกไม่บอบช้ำธรรมะไม่เสียหายนะโลกก็ได้ธรรมะก็ได้ นะอย่างท่านมาวัดเนี่ยนะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะอย่างนี้เหมือนกันนะได้พิจารณาอาหารก้นบาตรจากพระไปนะบุญก็ได้ไส้ก็เต็มนะอย่างนั้นละนะนี้ก็เหมือนกันนะโลกนี้นะเป็นที่เราสร้างบุญกุศลและโลกนี้เป็นที่นะ กลบฝังตัวเราเองนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะยอมนะให้โลกนี้กลบฝังหรือเราจะยอมให้โลกนี้นะทำให้เราสูงขึ้นก็สุดแท้แต่จะใช้สติใช้ปัญญาพิจารณานะธรรมะที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำมาสุขนะย่อมนำความสุขมาให้ดังนี้นะธัมโมสุชินโนธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติดีแล้ว สุขมาวหาตินะวหาติก็คือการนำมาให้การนำมาถึงนะสุขย่อมนำมาให้สุขย่อมนำมาถึงในบุคคลผู้ที่มีธรรมะนะมีข้อปฏิบัตินะที่กล่าวมานะโดยมากเช้าๆเนี่ยตั้งใจจะนะกล่าวเป็นภาษานะร่วมสมัยภาษาใหม่ๆนะภาษาทันสมัยหน่อยนะเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายนะแต่ถ้าบ่ายเย็นก็เป็นภาษาหนักหน่อยนะเป็นภาษาดั้งเดิมนะในพระไตรปิฎกนะนั่นก็จะยากแก่การแปลความนะยากแก่การนำไปใช้นะยากแก่การนำไปประยุกต์กับชีวิตเพราะธรรมะที่พระพุทธองค์วางไว้นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์วางไว้ล้วนแล้วแต่ อยากที่จะให้เรานะนำไปใช้นะในวิถีชีวิตประจำวันนะเช่นว่าการพบหาคนดีนะผู้ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์นะถ้าจะว่านะบัณฑิตานะจะเสวนาเอตมังกรมุตตมังการคบหาบัณฑิตเป็นนามงคลอย่างยิ่งเราก็ว่าเอ๊ะใครนะเป็นบัณฑิตคนที่เป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เป็นผู้รู้ ดีรู้ชั่วรู้ถูกรู้ผิดนะท่านทำอย่างไรท่านประพฤติอย่างไรมีกิริยาอย่างไรล่ะแต่ก็ให้เข้าใจว่าคำว่าผู้ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์นั้นนะจะยกตัวอย่างนะผู้ที่เป็นบัณฑิตนักปราชญ์นั้นนะท่านทำแต่ความดีนะท่านคิดแต่เรื่องดีๆนะเรื่องบวกเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องความดีงาม นะท่านพูดแต่เรื่องนะดีงามท่านพูดแต่เรื่องเป็นประโยชน์นะปลุกเร้าปลุกระดมใจนะของพวกเราเนี่ยนะให้รู้จักคุณงามความดีนะให้รู้จักการประพฤติการปฏิบัติการบำเพ็ญนะท่านสอนท่านแนะท่านนำนะให้คำแนะนำให้คำพร่ำสอนแล้วท่านก็ทำเป็นแบบเป็นอย่างนะท่านรักษากฎระเบียบนะของสำนักวัดวาอารามนะท่านรักษากฎระเบียบนะจริยจรรยามารยาทนะในสังคมชุมชนนะเป็นผู้ประกาศตนต่อศีลต่อธรรมะนะเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมะอันยุติคือยุติธรรมแล้วท่านก็มีความสุขฉ่ำสบายใจ นะมี นะสภาวะอารมณ์ที่ดีที่งามนะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อปันแบ่งนะช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์นะอันนี้คือดีดีทั้งภายนอกและดีทั้งนะภายในและดีจากใจภายในนะท่านจึงเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์นะพระพุทธเจ้าให้คบหานะบุคคลเช่นนี้ประมาณนี้นะความเป็นมงคลคือความดีดีสูงสุดในชีวิตของท่านก็จะเกิดขึ้นมาได้นะอันนี้ฝากไว้นะเทียบเคียงนะให้พิจารณาและนำธรรมะความเข้าใจในการคุ้มครองรักษาตนของตนไปใช้ นะถ้าตนไม่รักษาตน นะครูบาอาจารย์เก่งกาจฉลาดรู้เป็นครูผู้ดีเยี่ยมขนาดไหนก็ตามนะไม่สามารถที่จะไปตามเสี่ยมตามสอนท่านได้นะถ้าท่านไม่ปรับตัวเองให้ดีไม่ปรุงตัวเองให้ได้รสอันอร่อยนะไม่รักษาตนเองให้นะ ได้วิธีที่จะเป็นผู้ดีผู้งามนะอย่างนี้เป็นต้น ยะชาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัติตังนุหังคิปะเมวะสมิชตุสเปปุเรนตุสังกปา ชันโดปนรโสยธามานิโชติอรโสยธา โย วิวะชานุสามโลโก วินาศตุมาเตมวันวานาลโยสุขีดิงายุโกมาวามิวาดานัม สเนจังวุธามจายโน จัน โลนามาวาดันเตอายุวันโนสุขัง อาลัง อายุวัตังโกนดันนาวาตังโกสิริวาตังโกยสวะตังโกบาลวาตังโก วานาวาตังโกสุขวาตังโก ตุสะปะดายุวาตังกาดันวาตังกาสิริวาตังกายสวา มลวนัง วันวะทังกาสุขวาตกาโหตุสัพพดานุคโลอปยาเวลาโสกาสัจจุชมาตวาเน อันตรายาเปวินาสันตุชเตชะชาชยสิทธิฐานังลาบังโส มังกายังสุขังบารังสิริอายุชวโนชโภคังวุ ยาสาวาสตวาสชอายุยชีวสิทธิปวันตุเตมวตุสาปมังกรังระ นุสัมมาเดวตาสัพ ทานุมาเวนัสดาโสติปวันตุเตมวตุสาปมังกรังระ ตุสัพพเดวตาสัม มานุมาเวนัสดาโส ภวันตุเตมวตุสาปมังกรังราคันุสัพพเดวตาสัพพ คา นุ ภาเวนัสดาโสติ อาวันตุเต